ต่อไปก็จะเป็นบทที่ ขยับมาบทที่ 4 ก่อนนะครับ แล้วดูเวลาดีพออาจจะให้บทที่ 3 พูด บทที่ 4 เป็นบทที่ การใช้ ท่าทางประกอบการพูดแล้ว นะ ประกอบการพูดแล้ว นอกจากว่าเรามีโครงสร้างของเรื่องแล้วนะครับ คือมีทั้งชื่อเรื่องแล้วก็มีทั้งคำ ขึ้นต้นหรือเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ปูทางไว้ก่อนนะครับ ปูทางเกริ่นไว้ก่อน เพื่อที่จะโยงเข้าสู่เรื่อง นะครับ เรียบเรียงเข้ามา แล้วก็ตอนท้ายก็ตอนสรุปอีกทีว่าเรา พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องการที่จะบอกอะไรผู้ฟัง นะบอกอะไรผู้ฟังทิ้งท้ายให้เกิดความเขาเรียกว่าโดนหรือว่าผู้ฟังรู้สึก จดจำสิ่งที่เราพูดได้ดี อันนี้เป็นโครงสร้างของเรื่อง เป็นบทที่ 4 เราบอกอะไรผู้ฟังแล้วเราก็บอกผู้ฟังแล้วเราก็บอกผู้ฟังประเด็นในเรื่องนั้นๆ ประเด็นสำคัญเรื่องเดียวนะครับ เอาสำหรับผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้วิจารณ์ รายบุคคล บทที่ 4 ก็ขอเชิญคุณวิภารัตน์รัตนเพชรเป็นผู้ วิจารณ์รายบุคคลที่ลงไว้นะครับ ผู้พูดให้ชื่อเรื่องว่า โอ้โหเรื่องที่เขาเรียกว่าได้ลุ้นอีกแล้วเนี่ยนะสนุกสนานอีกแล้ว เดี๋ยวลุ้นนะเหมือนจะดูหนังหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรู้ติดตามว่าน่าสนใจผมอ่านดูแล้วผมยังว่าดูน่าสนใจเลยนะครับ ชื่อเรื่องว่าวินาทีเฉียดตาย วินาทีเฉียดตายขอเชิญพบกับคุณอัคเดชครับ สู่แท้ทรู
ท่านประธาน ท่านสมาชิกทุกท่านครับ ชีวิตของคนเรานั้นมันสั้นนัก จงทำในสิ่งที่เราชอบ และรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ เพราะว่าอดีตกับปัจจุบันมันห่างกันแค่นี่ครับ มีคนกล่าวไว้นะครับ แล้วทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเป็นอย่างนั้น ในที่นี้มีใครเคยผ่านประสบการณ์ วินาทีเฉียดตายบ้างไหมครับ มีไหมครับ นะครับ ก็จะมีความรู้สึกนะครับ ผมเองตอนเด็กๆนะครับ ก็จะเป็น คนที่ซุกซนนะครับ โลดโผนโจรทะยาน ถึงขั้นว่าบ้าบิ่นนะครับ ก็มีแผลตั้งแต่หัวเนี่ยครับ ตรงนี้นับได้เป็นร้อยแผลครับ ในส่วนที่ เราซุกซน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับต้นไม้ รถจักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถเดินตาม ควาย อันนี้ก็มีสิ่งที่เราต้อง ผ่านตรงนี้ด้วย เพราะว่า เราเป็นเด็กเลี้ยงควายมาก่อน ในสมัยเด็ก และในนี้ใครเคยเป็นเด็กเลี้ยงควายไหมครับ ไม่มีนะครับอ๋อเป็นคนในเมืองทั้งหมดเนาะอ๋อไม่ผมบ้านนอกอยู่คนเดียว คือเด็กเลี้ยงควายเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในการขี่ควาย คำว่าขี่ควายเนี่ย เกิดความเชี่ยวชาญเนี่ยไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับต้องตกอย่างไม่ต่ำเป็น50กว่าครั้งนะครับ ได้แผลถลอกปอกเปิก ทุกอย่าง ชีวิตของเด็กเลี้ยงควายก็คือตื่นมาก็ ต้อนควายไปเลี้ยงที่ทุ่งนา นะครับมีหนังสติ๊กนะครับเป็นอาวุธคู่กายหนังสติ๊กเนี่ยแล้วก็มีลูกกระสุนก็คือต้องคลึงเป็นดินเหนียวนะครับมาคลึงเป็นลูกกระสุนเพื่อเอาไว้ยิงต้อนควายไม่ให้ออกจากฝูง ช่วงเช้าก็ดูควายไปเรื่อยๆครับ เที่ยงก็เล่นน้ำ นะครับพอตกบ่ายคล้อย แดดร่มลมตกนะครับ ก็มีกิจกรรมที่เด็กเลี้ยงควายส่วนใหญ่ก็จะชอบก็คือ เอาควายมาวิ่งแข่งกัน ก็จะมีอาชาคู่ใจของแต่ละคนเพราะว่าควายแต่ละตัวนี่ครับ เชื่อฟังเนี่ยมันจะฟังบางคนนะครับบางท่านเดินฉันชนเลยนะครับ ฟิตเลยของผมก็จะมีควายชื่ออีน้อยเป็นควายประจำตระกูลเลยครับเป็นควายตัวเมีย เมื่อเกทับ ฟับกันเรียบร้อยแล้วก็ลง ลูกกระสุนคนละ20นะครับตอนนั้นก็ อาวุธคู่กายคือหนังสติ๊กแล้วก็สุนนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าคลึงวันหนึ่งก็ได้ประมาณ50 เมตรเองตากไว้ พอ เกทับกันเสร็จแล้วก็ไปเอาควายที่เราคิดว่า ผมก็เอาอีน้อยมาวันนั้นมีอาถรรพ์แข่งกัน3คน ก็เด็กรุ่นเดียวกันประมาณป.4 ป.5 สนามแข่งก็จะเป็นบิ้งนานะครับบ้านผมเรียกบิ้งนาก็จะมีความกว้างประมาณ10 เมตร ยาวก็ประมาณ40 เมตรได้มัน1เส้น1เส้น20 วา 20 วาก็เท่ากับ40 เมตรนะครับ จากจุดสตาร์ทไปตรงเส้นชัยก็ประมาณ35 เมตรเพราะว่าช่วง ก่อนถึงคันนาเนี่ยเราต้องกระโดดลงก่อน ถ้าเราติดควายไปเนี่ยมันจะเกิดอันตราย ท่านใดเคยดูแข่งประเพณีแข่งควายนะครับ ตอนเขาจะลงนะครับนั่นคือเทคนิคการลงควายจริงๆนะครับตอนใหม่ๆผมก็กว่าจะเชี่ยวชาญแบบนั้นก็ ตกก่อนครับ เจ็บด้วยนะครับ พอถึงเวลาสตาร์ท ก็สตาร์ทออกไป นะครับมือซ้ายถือเชือกมือขวาไม่เลี้ยวกดฟอบฟอบฟอบ ควายก็วิ่งตะกุบตะกุบไป เราก็ชำเลืองคู่แข่งเฮ้ยวันนี้มันทำไมมันอาถรรพ์ไง ก้มหน้าก้มตาซัดใหญ่ครับ พอถึงเส้นชัยดีใจครับลืมกระโดดลงครับ ในจังหวะนั้นนะครับ ควายมันก็จะกระโจนข้ามคันนาครับ ความคิดแรกของผมคือเคยมี รุ่นพี่ครับ พุ่งไปแล้วตกควายเหยียบขาหักครับ ผมคิดว่าโอ้โห เราทำไงดีเนี่ย เพราะข้างหน้าคือเขาควายครับควายอีน้อยมันเขาโค้งอย่างนี้ครับ คือถ้าพุ่งแบบเพื่อนที่เขาเคยเป็นอ่ะ เขาควายเสียบหน้าอกแน่นอน ผมคิดเท่ากับที่เราโดนควายมันกระโดดอย่างนี้ครับสะโพกมันจะถูกก้นเรา เราพุ่งพอพุ่งปั๊บคือผมก็เป็นลิงทโมนอยู่แล้วนะครับฉายา พอถูกก้นปุ๊บผมก็ต้องเบี่ยงเพราะว่าถ้าผมไปตรงๆเนี่ยหน้าอกแน่นอนปุ๊บในความคิดคือต้องเกาะเขามันให้ได้ พอเกาะมันเสียบนี่เขานี่ครับผมก็ต้องเกาะอย่างนี้ไว้ พอเกาะปุ๊บควายมันก็สะบัดครับเพราะว่าสัญชาตญาณของควายคือมีอะไรมามันสะบัดสะบัดปุ๊บ สะบัดแรกเกือบหลุดครับถ้าหลุดลงไปเนี่ย ควายเหยียบตายแน่นอน พอสะบัดที่สองผมก็ เด้ง แล้วก็ตกลงพื้นเพราะว่า ความสูงประมาณสัก2 เมตรได้ครับถึงขึ้นไป เพื่อนวิ่งมาตบมือเฮ้เก่งเก่ง มันไม่รู้เลยเราสั่น ครับ ใจตุกๆกูเกือบตายแล้วมึงไม่รู้เหรอ เอาควายจะเสียบแล้ว เพื่อนเก่งเอารางวัลไปเลย เราก็ปากอะเรื่องจิ๊บจิ๊บเราเป็นเด็กโม้ต่อจิ๊บจิ๊บ นะครับ ก็ต้อนควายกลับบ้าน เรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าให้พ่อแม่ฟังนะครับ ไม่เคยเลยครับ มาเล่าที่นี่ สิ่งที่ ทำให้ผมรอดได้ก็คือสติครับ ช่วงแรกคือผมขาดสติคืออยากชนะอยากได้ลูกกระสุน ก้มหน้าหวดอย่างเดียวครับ พอมีสติก็ทำให้เหตุการณ์มันเบาบางลง ดังนั้นทุกท่านครับทำอะไรควรมีสติ และก็ระลึกให้ได้ว่าเราทำอะไรอยู่ ท่านใดที่มีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ จะทำให้เราเกิดปัญญาดังคำที่ว่า สติมาปัญญาเกิด ถ้าสติเตลิดเกิดปัญหา